สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ โอ้ย หัวหมุนเลยบ่จ้า ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังกับทุกแนวทางเลยนะคะ ที่ เอฟ ซี จัดนะคะ ทุกคนขอให้มาตัวหนักตัวเน้นเลยนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนนะคะ มาแล้วนะคะ ชุดสามตัวชุดเต็มของเรานะคะ ชุดเต็มชุดใหญ่นะคะ เราจะใช้ชุดเต็มชุดใหญ่เนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าเจ็ดหกเก้านะคะ ตัวเน้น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 เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเน้นนะคะ แต่ว่าหลักร้อยมาเจ็ดนะคะ ทุกคน หลักร้อยมาเจ็ดนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี นะคะ ได้กันอยู่บ่เนาะนะคะ หวานเจี๊ยบกันไปเป็นแถวเลยนะคะ สายสายสามตัวนะคะ สายสามตัวสายบนนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ เป็นเลขที่น่าลุ้นบ่พวกนี้ แอดก็ง่วงค่ะนี่นะคะ ทุกคนสามตัวนะคะ ตัวนี้เป็นชุดสามตัวชุดเต็มนะคะ เราลงชุดเต็มชุดเน้นให้แล้วเนาะ ชุดเต็มชุดเน้นแอดลงให้แล้วนะคะ ชุดเน้นนะคะ เน้นสามตัวฟันเม็ดเดียวนะคะ ก็ลองดูนะคะ แต่ว่าเน้นไม่เคยเข้านะคะ ส่วนมากจะชอบชุดสามตัวชุดใหญ่กันนะคะ อันนี้เราจะมาดูชุดใหญ่กันเนาะนี่นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้ดูนะคะ เข้าไปเจ็ดหกเก้านะคะ ตัวเน้นก็เน้นนะคะ แต่ว่ามันเน้นไม่ได้นะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดยับเยินนะคะ นี่นะคะ ทุกคนงวดก่อนแอดให้เดี๋ยวโอ้มันจะตามตูดไหมนะคะ สวยเนาะสี่นะคะ สวยสวยนะคะ เอาขอให้มันมาตัวเจาะตัวเน้นของเรางวดวันที่ไอ้นี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งนี่แหละเนาะ งวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ กล้องชัดไหมคะ หรือว่าแอดตาลายตามัวเนาะ โอ้ยพยายามนั่งเขียนอันนี้ให้ เอฟ ซี นะคะ ทุกคนกลัวแอดไปนอนแล้วแอดหลับนะคะ หลับแล้วไม่ตื่นนะคะ นอนไม่ตื่นเนาะ นู่นละค่ะ สี่โมงแลงผุนคอยสิตื่นเนาะ ตื่นมามากรีดกับ เอฟ ซี นะคะ มากรีดกับ เอฟ ซี เลขธงเลขธูปอะไรก็ลงไปแล้วเด้อ อย่าลืมไปดูนะคะ เดี๋ยวสิบ่เห็นเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้แล้วเด้จ้ะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้แล้วเด้อ ไปดูได้นะคะ ไปดูได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ กับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ จับสามตัวนะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ อันนี้เราก็จะมาจากสองตัวบนนะคะ นี่เนาะ สองตัวบนนะคะ สองตัวบนเห็นกันแล้วว่าเรามีบนมีล่างนะคะ ชุดสองตัวบนนะคะ นี่นะคะ แต้มบนนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ นี่เนาะ แอดก็เน้นให้สุดๆนะคะ ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ส่วนมากมันเข้าชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มเดินดีนะคะ แต่ว่าเจาะไม่ได้ แอดเน้นไม่ได้นะคะใครเน้นได้ก็ลองเน้นดูเด้อแอดฟันไปที่สองแปดเม็ดเดียวนะคะบนนะคะสองแปดเม็ดเดียวเป็นตะคือบอค่ะตะคือก็มากกระจาดค่ะแต่ว่าโอกาสมันก็ถือว่ามาน้อยนะคะทุกคนนะคะถ้าได้นี่คือฟุกเลยนะคะถ้าได้เนาะเอานี้อันนี้นะคะเป็นชุดเน้นนะคะชุดเน้นชุดเต็มของเรานะคะเราจะใช้หลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งเนาะแอดเน้นให้ที่เก้าสองแปดศูนย์สองแปดแล้วก็หนึ่งสองแปดนะคะตัวที่เน้นนะคะพวกนี้ก็เข้าแต้มนะคะเข้าแต้มเข้าตัวนั่นแหละค่ะ เออสองตัวบนเราได้อะไรนะคะเราก็มาจับใส่สามตัวนะคะมันก็จะได้แบบนี้เนาะจะได้แบบนี้เอามาดูกันนะคะงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะลองดูเด้อค่ะทุกคนดูเป็นแนวทางอะแคปไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูชุดใหญ่นะคะชุดใหญ่ชุดเต็มก็คือเราก็ใช้นั่นแหละค่ะ ใช้สามตัวที่แอดลงให้แม้หลักร้อยแล้วเอ้ใช้หกหกตัวที่แอดลงให้หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เอฟ ซี เอาไปวางตำแหน่งไว้ก่อนได้เลยนะคะแล้วไปจับเอาเองได้เลยนะคะจับก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าแอดลงให้ดูแล้วนะคะลงให้ดูตั้ง ชุดสี่ตัวนะคะที่เราจะไปทำสามตัวนะอ่ะแคประบบตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะเอามาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะชุดสี่ตัวที่เราจะไปจับสามตัวเนาะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เจ็บข้อหลายค่ะนี่นะคะชุดสี่ตัวนะคะชุดนี้นะคะที่เราจะไปจับสามตัวชุดใหญ่นะคะเข้าทุกงวดไหมหวยเข้าทุกงวดอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ตรงๆนะคะลาวพัฒนานะคะ เออมันยังสลับกันอยู่นะคะอ่าหลักร้อยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะสิบบนนะคะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ หน่วยบนนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะทุกคนนี่คือตัวหน่วยหน่วยบนเนาะงวดก่อนนี้เข้าโต๊ดไปเก้าเก้าแปดเจ็ดสามนะคะทุกคนนี่เราจะเอาสามแถวนี้นะคะไปจับชุดใหญ่นะคะเอาสามแถวนี้เอาหลักร้อยหลักสิบหลักหลักบนหน่วยนะคะ นี่เนาะสี่ตัวนะคะช่องเรามีให้จับสี่ตัวด้วยนะคะเผื่อใครชอบค่ะ เอฟ ซี เผื่อใครชอบจับสามตัวจับสี่ตัวอะไรอย่างนี้นะคะอ่าเราก็มีตารางให้ด้วยนะมีตารางให้ด้วยเนาะมีชุดตะลงตารางนะคะอ่ามาดูกันเลยนะคะ เอากล้องชัดเจนไหมคะทุกคนมันคือเป็นมั่วๆเฮ้ย หรือแอดตาลายป่ะเอามาดูนะคะงวดนี้ได้แบบนี้นะคะเด่นแอดนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเด่นบนกับเด่นล่างแอดงวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะชนกับเอาไปชนกับของหลานนะคะหนึ่งสองแปดสามจะเหลือหนึ่งแปดนะคะไออันไหนที่ติ๊กหนึ่งแปดไว้แอดก็ติ๊กไว้นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะเก้านะคะเราเน้นเก้าเน้นศูนย์เน้นหนึ่งนะคะลืมเขียนเน้นอีกแล้ว เน้นเก้าเน้นศูนย์เน้นหนึ่งนะคะแอดก็ติ๊กให้นะคะเผื่อมีตัวไหนชอบสามขีดนะคะสามขีดคือตัวที่เน้นที่สุดสำหรับแอดนะคะสามตัวเน้นที่สุดนะคะเน้นแบบสุดๆๆๆนะคะ หมายถึงสามขีดนะคะสามขีดเน้นแบบสุดๆนะคะก็ลองเลือกดูเด้อค่ะเผื่อชอบนะคะมีคู่ไหนชอบ เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนี่เลยนะคะทุกคนนะคะ เผื่อมีตัวไหนชอบนะคะค่อยหยิบจับไปนะคะงวดนี้แปลกค่ะมันให้เรียงหน้ากระดานกันเลยนะคะนี่ มันให้เรียงหน้ากระดานเลยนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะที่แอดเอามาจับนะคะตัวไหนชนนะคะก็เพิ่มไปนะคะสามตัวสามแถวนี่คือ ตัวเด่นอยู่นะคะ สามตัวนี่สี่ตัวสามแถวนี่ นี่นะคะพวกนี้นะคะพวกนี้ก็เข้าตรงเข้าแต้มนะคะโหเข้าเยอะมากเลยนะคะตรงนี้นะคะทุกคนนะคะแต่พวกนี้ก็เริ่มแผ่วลงมาแล้วนะ หกเจ็ดนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะมาหลังๆโอ้มันก็เข้าหลายอยู่ดิ นี่นะคะเราใช้หลักร้อยเก้านะคะนี่ใครชอบเก้าใครมีหลักร้อยเก้านะคะมาเลือกเอาล็อกเก้าได้เลยนะคะมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะคะมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะคะหน้านี้อ่ะแคปไว้ดูนะคะมันจะเข้าตัวที่แอดเน้นให้ไหมนะคะทุกคนนะคะอ่ะถ้านี้แอดก็ไม่ได้นับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้เหลือยี่สิบก็คูอยู่ค่ะแล้วก็เราก็ตัดแบะแต้มนะคะแล้วแต่ใครจะตัดนะคะงวดก่อนที่เข้าไปที่แต้ม แต้มสองหรือเปล่านะคะงวดก่อนแต้มเข้าค่ะแต้มเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างแล้วก็ชุดสามตัว งวดก่อนนะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะคะนี่แต้มเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะลองบวกดูได้เลยนะคะอะไรบวกกันแล้วก็ได้ตามนั้นละค่ะทุกคนนะคะ อันนี้คือหลักร้อยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะอาแคปแล้วเหรอบอกหลักเก้าหลัก หลักศูนย์หลักหนึ่งนะคะหลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่งนะคะ วุ่นวายกันเป็นแถวเลยเฮ้ยวันหวยออกนะคะทั้งรัฐบาลไทยและลาวพัฒนานะคะเอาเอาเงินรัฐบาลไทยเสร็จนะคะก็ไปเอาเงินลาวพัฒนาคืนนี้นะคะสามขีดนี่คือเด่นสุดๆนะคะ สามขีดนี่คือเด่นสุดๆนะคะทุกคนสองก็ลองลงมานะคะโอ้ดูแปดแปดเยอะมากทุกคนดูสิเนี่ยว่าแปดคือเข่าแต้มเข่านี่หลายเถียนะคะ โอ้เลขสวยจังเลยนะคะติดสามก็สวยค่ะทุกคนนะคะอ่ะแคปไว้ดูนะคะอันนี้เป็นหน้าที่สองนะคะทุกคนหน้าที่สองเนาะ เป็นตะคืออยู่บ่แอดก็เน้นให้สี่แถวนี้นะคะสี่แถวนี้ถ้าชอบก็ลองดูเด้อเอาไปจัดกันดูนะคะเลือกคู่ที่เราชอบนะคะแอดก็ไม่ได้ให้ไปหมดเนาะ ลองเลือกคู่ที่เราชอบเฮามักคู่ใดก็อัดไปโหลดจ้ะคือแอดฟันให้นั่นเนาะ โอ้แต่ว่าตรงแต้มสองแต้มสามนี่เดินเยอะนะคะนี่หลังๆมารู้สึกว่าจะแผ่วเนาะ อันนี้นะคะนี่สองหกศูนย์นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อโอ้ยเผลอหลับ <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ